สื่อกระพือข่าวคู่รักซุปตาร์ดังเลิกกันแล้วหลังซุ่มคบเงียบร่วมปี สื่อเกาหลีใต้พร้อมใจรายงาน V BTS และเจนนี่ Blackpink เลิกกันแล้ว หลายเดือนก่อนหน้านี้เป็นประเด็นข่าวใหญ่โตสำหรับความสัมพันธ์ของซูเปอร์สตาร์ตัวท็อป V BTS และเจนนี่ Blackpink หลังมีคลิปชายหญิงคู่หนึ่งที่สันนิษฐานว่าเป็น V และเจนนี่เดินจับมือกันเดินเล่นที่แม่น้ำแซนในปารีส ขณะที่ทาง HYBE ต้นสังกัดของ V และ YG Entertainment ต้นสังกัดของเจนนี่ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าเราไม่รู้เพราะมันเป็นชีวิตส่วนตัวของศิลปิน ล่าสุดวันนี้ 6 ธันวาคม สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า V BTS และเจนนี่ Blackpink เลิกกันแล้ว โดยอ้างจากคนในวงการบันเทิง V และเจนนี่เพิ่งยุติความสัมพันธ์ของทั้งคู่ สันนิษฐานว่าพวกเขายุติความสัมพันธ์โรแมนติกที่นานเกือบ 1 ปี ก่อนที่วีจะเข้ากรม เกี่ยวกับการเลิกรากันของทั้งคู่ ทั้งสองฝ่ายมีทัศนคติที่คล้ายคลึงกันกับข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ แม้ว่าตอนเดทกันก็ไม่ได้พูดว่าไม่ได้แต่เงียบ และเดินหน้าต่อไป อันที่จริงมันเป็นการยอมรับความสัมพันธ์ของพวกเขา ทั้งนี้ My Daily ได้ติดต่อไปทางต้นสังกัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ YG Entertainment ไม่ได้เปิดเผยจุดยืนใดๆ อย่างไรก็ตาม รอทางต้นสังกัดของทั้งสองฝ่ายออกมาแถลงข่าวจะดีที่สุด